สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้นะคะมีรถอีโคคาร์สายประหยัดนะคะกับเครื่องยนต์ 1.5 เป็นตัว Entry นะคะปี 2022 เลยค่ะพี่ๆขามากับเลขไมล์ 83,000 กิโลเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะได้รถปีใหม่ไมล์น้อยเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ผ่อนเริ่มต้น 6,200 บาทขอคนเงินเดือนนะคะ 13,000 บาทขึ้นไปนะคะมาจัดคันนี้ไปได้เลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะคันนี้โคมไฟหน้าฮาโลเจนนะคะมาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยเลยนะโลโก้ด้านหน้าได้เป็นสีโครเมียม ตัดกับกระจังหน้าสีดำสวยๆเลยค่ะล้อนะคะได้เป็นล้อกระทะขอบ 15 ยางดันลอปปี 2024 ดอกยางยังอยู่ครบยางสวยๆเลยค่ะ หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้ ด้านมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยงามครบคันเลย ด้านในได้เป็นเบาะผ้านะคะสีดำเบาะผ้าสีดำมาพร้อมลายกราฟิกนะคะสวยๆเลยค่ะ หัวเบาะหัวหมอนต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์สุดๆเลยนะคะคันนี้นะ นี่รถเพิ่งเข้านะคะมาพี่ๆดูก่อนเลยนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะสวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้สุดๆเลยค่ะนะคะเดี๋ยวมาดูกันที่โครงสร้าง ตัวน็อตต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ ไม่มีริ้วรอยรอยงัดแงะขันไขนะคะคราบสนิมก็ไม่มีเหมือนกันนะคะแผงประตูนะคะได้เป็นลำโพงมาพร้อมที่วางแก้วให้นะคะสวยงามครบครันกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานมั่นใจได้เลยค่ะ ด้านข้างซีลยางเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะสำหรับคันนี้ ใครชอบถูกใจเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยพี่จ๋านะคะโครงสร้างหลักเสาบี ตัวน็อตสวยครบเป๊ะ นะคะแผ่นเพจนะคะปี 2022 จดตรงปีตรงรุ่น นะคะ สวยงามมากๆเลยสำหรับคันนี้ ใครชอบคันนี้ถูกใจคันนี้เข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะด้านในนะคะ ตัวเบาะสวยๆเลย แทบจะไม่มีใครนั่งใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะพี่ๆนี่นะคะได้กล้องบันทึกด้านหลังมาด้วย นะคะ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ ด้านบนนะไม่มีรอยเจิมแต่งนะคะ แล้วก็เรดรูมต่างๆค่อนข้างกว้างเลย ด้านหลังมาพร้อมที่วางแก้วให้ นะคะ เดี๋ยวดูตัวน็อต น็อตสวยเดิมครบเลยคันนี้นะคะ แผงประตูก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ ซีลทางมะพร้าวซีลยางร่องน้ำขอบประตูต่างๆนะคะ อยู่ในสภาพที่สวยครบเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะ เหลี่ยมคมสันด้านข้าง ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยบุบใดๆเลยค่ะนะคะ ด้านท้ายดีไซน์ไฟนะไม่มีคราบเหลืองแตกลายใดๆนะคะ ไฟทับทิมใช้งานได้ทุกจุดทุกดวง นะคะห้องสัมภาระด้านท้ายเนี่ยต้องเปิดจากด้านหน้านะคะ ตรงด้านคนขับนะคะ ด้านข้างนะคะมีริ้วรอยบ้างมีรอยบ้างนะคะพี่ๆนี่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลย นี่นะคะ เป็นรอยช็อคนะที่เขาวงมานะคะรถมีรอยบุบนิดนึง นี่ให้พี่ๆดูเลยค่ะนี่คือรถสภาพแรกเข้าเลยนะเรากล้าให้พี่ๆเข้ามาดูได้เลยนะคะเนื่องจากว่า เราขายแบบ รถคุณภาพเท่านั้นเลยพี่ๆขาเนี่ยรับประกันโครงสร้างตัวรถต่างๆให้นะคะ ล้อกระทะยางปี24ยางดันล็อกสวยๆเลย ด้านหลังนะคะเบาะค่อนข้าง สวยเลยคันนี้ นะคะเดี๋ยวให้ดูตัวน็อตต่างๆ ตัวน็อตไม่มีรอยงัดแงะขันไข นะคะสวยครบเลย ด้านมือเปิดเป็นสี ดำนะแล้วก็แผงประตูเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำ ด้านล่างมีลำโพงให้ ด้านข้าง มิดอาร์ตนะคะล็อกเด็กต่างๆมีให้ครบคันเลยค่ะ มา สวยงาม พร้อมใช้ประตูเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะนะรถมือสองเราจะเน้นโครงสร้างเป็นหลักเลยนะคะพี่ขานะคะรับประกันได้เลยว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกลับสีมาขายพี่ๆแน่นอนนะคะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power ไปเดี๋ยวไปสตาร์ทให้ดู รถใช้งานไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ออปชั่นไม่ได้เยอะใช้งานง่ายๆ หูกระจกมองข้าง นะคะปรับระดับกันลื่นมีมาให้ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ power airbag 2 ใบนะคะเดี๋ยวดูที่เลขไมล์ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 83,826 กิโลเท่านั้น นะหน้าจอไม่มีแสดงเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใดๆค่ะ นะคะเครื่องเสียงก็ AM นะคะ AM FM ได้เลยนะคะ AM FM นะ Bluetooth USB เชื่อมสายได้เลย นะคะ แอร์ได้เป็น แอร์ Analog เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได มาพร้อมที่ชาร์จแบตให้แบบบุหรี่ สวยนะคะคอนโซลสะอาดสะอ้านด้านบนได้เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังมาให้เรียบร้อย นะคะสวยงามมากๆเลยขอเปิดไฟนิดนึง ไฟก็ใช้งานได้ทุกจุดทุกดวงเลยค่ะพี่ๆขา นะคะคันนี้ค่อนข้างสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะราคาดีงามมากด้วยนะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะเดี๋ยวเราไปฟังรุ่นแล้วก็ราคาโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งรอบ นะสำหรับเจ้าคันนี้เลย สภาพสวยแบบนี้ Toyota Vios นะคะ 1.5 Entry ปี 2022 มากับเลขไมล์ 83,000 กิโล ราคาตั้งขายคันนี้ 359,000 บาท ใครชอบถูกใจเนี่ยหารถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ สภาพเป๊ะขนาดนี้ ออปชั่นก็จัดมาให้แบบพอสมควรแล้วนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย 0863440045 แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาได้เลยค่ะ หรืออยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมแอดบ้านเขียวที่เบอร์โทรได้เลยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ